ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ BG2SiS จะพาไปค่ะ Vlog 1วันแต่อย่าเพิ่งตกใจว่าทำไมนี่นะมาคนเดียว เดี๋ยวเรากำลังจะไปหา BG กัน อันนี้เลยแบบว่านัดกันทานข้าวไว้นะคะ แต่ว่านะ ความนัดกัน 11 โมงตอนนี้เที่ยง แดดร้อนมาก เราไปกันเลยว่าเราจะไปกันยังไง วันนี้เราจะมีchallenge อะไรกัน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราถึงแล้ว แล้วก็มาอยู่กับ BG แล้ว วันนี้เรามีchallenge อะไรกันคะ
วันนี้จะมี challenge ไปโคเรียนทาวน์ด้วยรถเมล์ค่ะ
เราจะดูเพราะว่าทุกทีเราไม่เคยได้นั่งรถเมล์กันไปแถวย่านอโศกเลย
อ่า
เราจะนั่งแบบ BTS อย่างเดียว everything คือ BTS ยังไงก็ไป
ใช่
BTS เพราะว่าเราจะไม่ค่อยประหยัดเขาเรียกว่า ให้อะไรเปลืองพลังงานเราตัวเอง
เออวันนี้จะไปแบบ เออ
challenge รถเมล์รอรถเม่ล์ทุกอย่าง
ใช
everything คือรถเมล์
ใช่
กลับถึงบ้านก็โดยรถเมล์
มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ
โอเค ตอนนี้เราอยู่ไหนกันแล้ว
ตอนนี้เรามาถึงที่หน้าโรงเรียนเตรียมอุดมนะคะ เพื่อที่จะนั่งรถเมล์อีกต่อหนึ่ง
เสียงเพื่อนดูเหนื่อยมากเสียงดังมากน่าจะเหนื่อยแหละ
เหนื่อยเพราะว่าเมารถ เมล์แม่
รอรถเมล์เกิน มาอยู่ฝั่งนี้สิ
ให้เขาถ่ายให้ไหม
มา ค่ะ
แบบว่าเห็นข้างหลังแกนิดนึงเอ้ยแบบ
สภาพเพื่อนไหวไหมคะ ฮะ ออกไปเราเดิน
ได้อยู่สู้ๆ
สู้ตอนนี้สู้กับอะไรสู้กับแดดเสียแดด36แต่เราจะเดินไปป้ายรถเมล์กันเดี๋ยวมันรอดูต่อไปว่า เราจะขึ้นสายอะไรแล้วจะไปต่อยังไง
อากาศดีอยู่นะ ให้เขาดูหน่อย
นี่ ตรงนี้ต้นไม้เยอะ ชอบแดดไม่อยู่ ไม่มี แต่ตากแดดต่อไปก็ไม่ไหว
หอบแล้วเนี่ยเห่าเป็นหมาเลย
วันหลังก็ต้องเดินบ่อยๆแล้วแหละ
<laughs>
วันนี้ถ้ามากกว่านี้มันจะไม่ได้นะ โอเค ต่อไปเราจะไปดูกันว่าเราจะขึ้นรถเมล์สายอะไร
ไปกันเลย
มาค่ะ ในที่สุดเราก็ถึง สุขุมวิท15
ถึงโคเรียนทาวน์แล้วนะคะ
ฝั่งนู้นมีบิงซูด้วยเหรอนู่นนู่นนู่นเคยทำอยู่นู่น
เดี๋ยวเราจะต้องข้ามไปฝั่งนู้น
ใช่ เราใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่
ใช้เวลาโอ้โหนานมากค่ะ
เที่ยงครึ่ง
ออกมาตั้งแต่เที่ยงครึ่งตอนนี้บ่าย 2นะคะ
บ่ายสองเป๊ะๆด้วย ก็ถ้าเกิดว่ามาทาง เขาเรียกไงนะมาทาง
ถ้ามา BTS ก็จะแบบถึงเร็วกว่าเนาะ
ใช่เร็วกว่า
สะดวกกว่า
ไป เราไปดูกันว่าเราจะเลือกร้านไหน เดี๋ยวเรามาดู
โอเคค่ะ
แต่เราบอกเวลาไว้ก่อนว่าเราเดินทางมา2 ชั่วโมงเต็มๆ
ใช่
เพราะอยากรู้ว่าเดินทางของเราเป็นยังไง
เอออยากรู้ว่านั่งรถเมล์มามันจะแบบเปลืองเวลาไหมนะคะ แต่ว่ามันก็ประหยัดดีนะ
ก็ ถ้าไม่มีรีบไปไหนก็นั่นแหละ
เออเออไม่รีบไปไหนก็ได้ค่ะ
ได้รู้ โอเค เราไปกันเลย ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว แล้วเรานั่งฝั่งตรงข้ามกับ BG เลยเอง ค่ะ แล้วตอนนี้ของเต็มเลย ตอนนี้เราต้องรอก่อน เราอาจจะพูดมากไม่ได้เพราะว่าคนเยอะมาก เดี๋ยวเรา จะมาดูให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างแต่ละอย่าง เดี๋ยวไว้พากย์เสียงเอานะคะ เจอกัน เอาไหม
ทำแบบนี้ป่ะ
อืม ความสุขของนางเนาะให้นางทำไปเถอะ
นี่คือไข่ดาวไข่ดาวแล้วก็ ข้าวแล้วก็เป็นผักแล้วก็เป็นซอส
โอเค
แบบคลุกๆกันเฉย
อ่า โอเค อ่ะยำไปยำไปแค่นี้แหละ
ๆทุลักทุเลมากแม่ นี่นะคะอาหารเต็มโต๊ะเลย ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้เครื่องเคียง อันนี้เป็นสลัดน่าจะสลัด พวกสาหร่ายนะคะ แล้วอันนั้นก็คือข้าวยำ จะได้ยินเสียงไหมนะเสียงรบกวนดังมากเลย อันนี้ซุปกิมจิ
นะชีใส่ทุกอย่างเลยค่ะ มันคือน้ำจิ้ม แล้วใบงานี่อร่อยป่ะไหนชิมดิ <laughs> ชิมก่อน เดี๋ยวไปกินบ้างแล้วนะคะ
โอเค
<laughs> ทานเสร็จแล้วนะคะสำหรับร้านอะไรนะยิวจองวีมั้ง
น่ากิน ไหนรีวิวดิเป็นไง
ก็อร่อยนะคะแต่ว่าเราอ่ะเป็นผู้หญิงสองคนที่เหมือนแบบ กินช้าใช่ไหม
อืม
กินช้าก็เลยแบบไม่ทันเวลายังเหลืออีกเยอะเลยเสียดายอยากกินต่อนะคะ
ทำให้เรารู้ว่าเราเป็นสิ่งเดียวที่เราไม่ต้องทำก็คือ
<laughs>
หาอะไรที่กินแล้วไม่จับเวลา
ใช่
คือเคยบอกกันหลายรอบแล้วก็ไม่ฟังกันเองความอยากอ่ะ น่ากลัวมากเลย
ต่อไปจะไปไหน
ตอนนี้กำลังจะไปเดิน Terminal 21 เดินย่อยก่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็รอ challenge กลับบ้านด้วยรถเมล์ต่อ
อ่าใช่ใช่
วันนี้ก็จะเป็น vlog หนึ่งวันที่เราที่แบบว่าเรียกว่าไงอะ
เดี๋ยวไปเทอร์มินอลเดี๋ยวจะพาไป กินอะไรเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตอนนี้ออกมาสยามสแควร์นะคะ เดี๋ยวจะไปตามล่าหาร้านที่ขายอัลบั้มเกาหลีนะคะ ชีกิฟจะซื้อใช่ไหม
กิ๊บไม่ได้ซื้อมาดูเฉยๆ
มาดูเฉยๆ แต่ว่าถ้าถูกใจอาจจะซื้อ เดี๋ยวขอดูก่อน นี่เหมือนเขาไม่ได้มานาน เหมือนเขาทำถนนใหม่มั้งตรงเนี้ย โอเคไหม มาถึงแล้วอะเกือบพาไปที่อื่นละ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ตอนเย็นนี้อ่ะมารีวิวทั้งวันของเราหน่อยเป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้ไปไหนบ้างนะคะ ก็ไปโคเรียทาวน์เพื่อกินอาหารเกาหลี แล้วก็ไปแวะเทอร์มินอล21เนาะเขามีจัดงานด้วยนะคะ งานสงกรานต์นะคะ แล้วก็ มาสยามสแควร์วันนะคะ เดินเล่นช้อปปิ้ง
อ๋อลืมบอกวันวันนี้วันที่14สงกรานต์14 เมษายนสงกรานต์ดันตรงกับวันหยุดนี้พอดีก็เลยมาเที่ยวกัน
เป็น vlog สบายๆ วันหยุด
ใช่ว่าเราทำอะไรบ้างที่จริงอะถ้าเกิดมีเวลาก็อยากไปเที่ยวต่างจังหวัดอยู่แต่ตอนนี้ไม่มีเวลา
นานๆ ไม่มีเวลา
เลยได้แค่เข้าเมืองเฉย
เป็นการเข้าเมืองแบบโดยที่ไม่ได้มาทำงานเนาะมาชิลอะไรเงี้ย
ๆใช่ มาชิล เดินชิลๆแต่งตัวชิลๆทุกอย่างชิลหมด
อืม
ไม่มีคำว่าวางแผนยกเว้นการนั่งทำ challenge
<laughs>
นั่งรถเมล์มาแค่นั้นเลยตอนแรกว่าจะนั่งกลับไม่ได้
อืม อืม เหนื่อยแล้วนะคะ
เหนื่อยแล้ว เมื่อยขาแล้ว อ่ะไหนรีวิวอาหารสิคะ
อืม อาหารเกาหลีก็อร่อย แบบว่าได้เยอะดี แบบเครื่องเคียงอะไรอย่างเงี้ย แบบไม่อั้นนะคะ
ชอบมากการห่ออะ
ใช่ๆ แล้วก็ได้กินใบงาในตำนานแล้ว <chuckles>
ถ้ารีวิวใบงานสำหรับนี่เหรอ
อืม
กลิ่นไม่มันกินได้มันอร่อยเว้ยแต่เสียอย่างเดียวกลิ่นมันอะอันนี้สำหรับกลิ่นนี่ส่วนตัวนะไม่ได้
อร่อยไหม ก็
บุกกี้นะ
อืม
มันเหมือนกลิ่นยาโกกผมอะ
<chuckles>
คือมันกินแล้วมันแบบ เข้าใจว่ากลิ่นยาโกกผมที่เราเวลาโกกผมมันจะมีกลิ่นของอะไรพวกนั้นไหมอะ
เออเออ
กลิ่นมันไม่ได้ออกมาข้างนอกไงมันตีขึ้นจมูกอะฟิลเตอร์เดียวกันน่าจะคล้ายๆวาซาบิเวลาเรากินบ้าง
อ๋อแต่ว่าเห็นชีนั่งกินใบงาคนเดียว
กินแบบกลิ่นที่แบบ ไม่มันก็กลิ่นก็คือแบบถ้าเกิดว่ามันถ้าเราใส่พวกแบบเครื่องเคียงไปเยอะๆอะมันช่วยได้อยู่นะแต่ถ้าเกิดว่าใส่น้อยมันก็ไม่ค่อยได้อะ
อ่าแล้ว
แต่ถามแต่ถามว่ากินไหมก็นั่นแหละสิ่งที่อยากกินมาในอาหารเกาหลีสุดแล้ว
อ๋อ
ไม่ก็เลยแบบว่า
แล้ว แล้วก็ สำหรับนี่ใบงาใช่ไหมรู้สึกว่ามันใบหนาไปอ่ะไม่เคยกินผักที่มันหนาขนาดเนี้ยมันหนาแล้วมันก็ดูแอบหยาบปะ
ไม่เหรอ
ปกตินี่จะกินผักที่มันเป็นใบบางนิดนึงอ่ะไม่รู้ว่าเก็ตหรือเปล่าอันนี้มันแบบเป็นใบหนาๆ
ใบ ยกตัวอย่างดิว่าเป็นไงใบบาง
อะ ใบบางก็พวกแบบผักกาดอะไรเงี้ยมันบางกว่านึกออกใช่ไหมแบบ
อ๋อเคี้ยวง่ายกรุบๆกว่า
เออเอออันนี้มันแอบหยาบหยาบนิดนึงนะคะแต่ว่าไม่ได้รู้สึกอะไร
อันนี้อ๋อฟิลเตอร์เมี่ยงไงได้กินเคยกินเมี่ยงไหม
เคยกินเคยกิน
อ่านั่นแหละฟิลเตอร์เมี่ยง
เออแต่ก็ไม่ได้แย่ก็ทานได้ค่ะแต่ว่า
ใช่
เสียดายเวลาหมดเร็วเกิน
มันไม่เร็วนะก็ชั่วโมงอะแต่เราฟิลเตอร์ชินกับหมูกระทะ
อ่า เออเออทานไม่หมดนะคะ
<laughs> มันไม่ได้
ก็อร่อยดีสนุกดีแบบว่ามันมีร้านหลายอย่างเลยนะที่โคเรียทาวน์อ่ะเดี๋ยววันหลังจะต้องไปแวะร้านอื่นด้วยนะคะ
ของหวาน ของหวานต้องมาแล้วไหมอะ
เออของหวานของหวานก็ไม่ได้มาเพราะว่าเออไม่ได้กินเพราะว่าอิ่มแล้วนะคะแบบ
อิ่ม ก็คือจุกถึงกลางคืนได้ก็คือกลางคืนนี้ก็แค่กินอะไรเบาๆ
อ่า
พอไม่กินอย่างอื่นแล้วเพราะว่าน่าจะหนักท้องพอแล้วมื้อเดียว
ใช่ อ่ะ
จบ อ่ะมาที่ตรงไหนนะ
สยามสยามก็มาเดินเล่นนะคะวันหยุด
เพราะมันว่างมันผ่านพอดีก็เลยแวะ
ก็ อืมอืมไม่ค่อยมีคนคนไม่เยอะเท่าไหร่ไม่ค่อยพลุกพล่านเหมือนวันเวลาปกตินะคะ
ใช่ถ้าเป็นตอนนี้ก็คือสงกรานต์ก็คือตอนนี้กล้องเราไม่น่าได้ถ่ายแล้ว
เออ เออก็ถ่ายรูป
น่าจะเปียกแล้ว
สวยดีเพราะว่าเขาอะทำถนนใหม่มั้ง
ใช่กำลัง renovate ครั้งใหญ่ของแถวสยามพารากอนแล้วก็ ถ่ายรูปก็ใครอยากได้ feel เกาหลีหน่อยๆอะไรอย่างงี้ให้มาแนะนำได้เลยแล้วก็ปรับโทนนิดนึงได้สวยเลิศมาก
เออเออเออ ใช่เกาหลีเกาใจนะคะแล้วก็คนน้อยด้วยวันนี้
ช่วงนี้คนน้อยเพราะว่าไม่มีคนคนอยู่ต่างจังหวัดหมด
เออ ใช่
ส่วนเราไม่ได้ไปไหนกันเลย
ค่ะแล้วก็ไปแวะร้านเกาหลีที่ขายอัลบั้มนะคะก็ สำหรับใครที่อยากได้เร็วใช่ไหมโดยที่ไม่ต้องรอ
ใช่
pre-order อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่า
ก็มาซื้อได้
พอตั้งแต่อัลบั้มออกร้านนี้ก็ถึงเลยมั้ง2-3 วันอะ
อืม
ไม่รู้ว่าเห็นว่าแบบเบอร์มาก็คือเจอเลยเพราะว่าเนี่ยของนี่ก็ pre มายังไม่ได้เลยอัลบั้มนี้
อ๋อกิฟหมดกิฟใจใช่ไหม
ใช่ที่กิฟโมที่รีวิว react ไป
อ่าอ่า
แล้วก็อะไรนะวันนี้ เหนื่อยแล้ว พูดอาจจะไม่รู้เรื่องแล้วก็ได้
<chuckles>
แต่แบบว่าแต่ถามว่าสนุกไหมสนุกเพราะว่ามัน
เออ สนุกมาก
ไม่เคยเดินด้วยกันนานขนาดนี้เพราะส่วนมากก็แบบกินข้าวเมาเมากลับบ้านนอนอะไรอย่างนี้
อันนี้ไปแบบหลายที่ปกติเจอกันก็จะใช่แลนด์มาร์คเดียวนะคะ
ใช่จะไปที่เดียว
ตอนนี้ไปหลายที่มาก หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะทำออกมาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะแล้วก็จะไม่ระบุว่าเราจะทำอะไรไปบ้างเราอยากทำอะไรคือทำค่ะเพราะเป็น
<laughs>
ช่องที่เราแบบว่าไม่อยากจะคิดเยอะเราแค่ว่าไลฟ์สไตล์เราเป็นไงเฉยๆการใช้ชีวิตเราอะไรอย่างนี้เป็นยังไงทำอะไรบ้าง
เป็นชิลๆชิลๆเนาะแบบชิลๆ
ใช่ ถ้าเกิดว่าถูกใจช่วยกด subscribe ไลค์และแชร์ให้เราเป็นกำลังใจพวกเราด้วย
ก่อนละ
แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้
คอมเมนต์ได้นะคะ อยากให้ react วงไหนหรือว่าอยากให้ไปเที่ยวที่ไหน สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืม บ๊ายบาย แต่